วัสดีครับผมยามเช้าครับ ดูดิ ดูดิ ปลามันวิ่งไปหรือเปล่านะครับ โอ้โห ต้องตีตรงเนี้ยครับ เพราะว่าถ้าตีเข้าไปใกล้ผมว่าไม่ได้ตัวแน่ เพราะว่ามันน้ำมันน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเนี่ยครับ ยืนตีตรงนี้เลย จะเป็นเม่นแคระนะครับ โดนแน่ ปลาน่าจะขึ้นมาไข่กันนะครับ ขึ้นมาหากิน อันนี้ก็เป็นคันใหม่นะเพิ่งได้มาคัน X-Cross Nano นะครับ ก็เป็นเบาคันนี้เบานะครับคันนี้เบามาก อยู่ป่ะ อยู่ ตึงเลย ก็ยังไงอ่ะเป็นคัน ครั้งแรกเลย ตึงมือมากวัดก็วัดดีครับเป็นคันที่เซนส์แบบ ยังไงอ่ะเอาไว้เล่นปลาช่อนอ่ะกบยางเนี่ยเหมาะมากเลยช่อนชะโดนะครับเดี๋ยวไปงัดชะโด 10-20 ครับ รอกก็เป็นรอก ไดว่านะครับสตีทนะครับรุ่น limited โอเค ส่วนปลาก็เป็นปลาช่อนนะครับ หาตีทั่วไปนะครับก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับ มันมีเลือดครับ แต่มันส่งนานไปหน่อยครับมันลงลึก แต่ขอให้มันช่วยกัน นี่ครับเป็นเม่นแคระนะครับ ในตัวนะครับ อาจจะลกๆหน่อยครับก็เดี๋ยวเอาฝั่งนี้กันเพราะว่าถ้ามันมี นะครับเลือดมันออกครับน่าจะลงลึกอ่ะกลายเป็นเม่นแคระนะครับ ฝั่งนี้มีเลือดหลบอ่ะหลบมุมก่อนเพราะว่าถ้าเอาคลิปที่แบบมีที่แบบ มีเลือดเงี้ยไปลงไปก็ จะเป็นแบบ จะโดนที่อาจจะโดนลบคลิปได้นะครับก็ เม่นแคระนะครับนะครับสีเขียวเข้มนะครับ ก็เป็นหมายยามเช้าเลยก็ ลองหยอดครับรอบก่อนก็หยอดนะครับหยอดไปได้ไปตัวหนึ่งเพราะว่าหลุดไปตัวหนึ่งอันนี้ก็ได้มาอีกตัวแล้วครับผม ก็เดี๋ยวตีต่อนะเพราะว่าหมายหลักอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นหมายติดคลองเลยติดคลองใหญ่นะครับก็หาตีไปเรื่อยครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่สักกี่ตัวนะครับ แต่ที่รู้ว่า โดนละหนึ่งตัวตัวแรกนะครับ โอเคครับผมฝากคุณได้ไม่อย่างแค่นะครับของมันต้องมี สุดยอดผม โอเคเดี๋ยวตีต่อนะเห็นไหม ลูกปลาคิดแตกลอยบานเลยครับเยอะมาก ก็เดี๋ยวลองตีที่เดิมนี่เผื่อจะมีโดนอีกครับ เพราะว่าฝูงปลาเล็กมาเห็นไหมเยอะเยี่ยมมาเลยเฮ้ยปลาช่อนปลาช่อนเนี่ยปลาช่อน ไม่ใช่ลูกคลองครับฝูงปลาขี้แตกครับมันยังเช้าอยู่ มันก็จะเยอะๆนะครับลอยๆอยู่ อีกแล้ว หลุด แล้วมันมีการลูกปลาตรงนั้นอีกทีนึง หลุดเฉยเลย ปลาอย่างเยอะ ปลามันเข้ามากินลูกปลามั้ง โอ้ย น่าจะวิ่งแรงๆหน่อยวิ่งเบาไปหน่อย ช่วงนี้วัดป่า หลุดบ่อยมากเลยเซ็งเลย ตายแล้วมั้ง <laughs> เห็นหรือเปล่าเห็นอยู่ โอเคเห็น ตัวเล็กครับผม เสียดายช่วงนี้วัดปลาหลุดบ่อย ก็เสียดายตัวเมื่อกี้เนี่ยตัวเมื่อกี้ไซส์สวยตัวนี้ไซส์เล็ก โอ้ เต็มเลยครับเข้าเบ้าตานะครับก็ ต้องเก็บนะครับเล็กแค่ไหนก็เก็บนะครับเพราะว่ามันเข้าเบ้าตานะครับเม่นแคระนะครับ กำลังปรับคันอยู่เพราะว่าคันมันค่อนข้างจะแบบ มันเบาแต่ว่ามันจะออกแข็งมาหน่อยก็เดี๋ยวเราลองปรับเบรกเข้าหน่อยเพราะว่าวิดแล้วมันลอยครับมันลอยแล้วมันหลุด คือถ้าส่วนมากถ้าวิดลอยจะมีโอกาสหลุดสูงนะครับ วัดปุ๊บแล้วมันลอยมาเงี้ยสายมันหย่อนมันก็มีโอกาสหลุดแต่ว่าตัวนี้ไม่หลุดนะครับ เม่นแคระนะครับนี่ครับ แถมปากกับยามเช้าตัวที่สองเราหลุดไปหนึ่งก็หาตีไปเรื่อยครับเนี่ยครับหยอดตีซ้ำไปตีไปตีมาเนี่ยก็กัดนะเพราะว่ามันมีลูกปลาเล็กอยู่ ก็เดี๋ยวปลด นี่เข้าเบ้าตานะครับเม่นแคระนะครับเดี๋ยวตีต่อ จะได้สักกี่ตัววันนี้ สุดยอดผม